สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้ครูก็แต่งกายด้วยชุดไทยอยุธยาแบบโบราณนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนข้ามทะลุมิติเวลานะครับ ไปดูอยุธยากันว่ามีจุดกำเนิดอย่างไร มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไร แล้วก็ท้ายคลิปวันนี้นะครับ ครูมีบทเพลงเพราะๆเป็นเพลงลำนำอยุธยา แล้วก็มีภาพประกอบสวยๆเพื่อย้อนอดีตกลับไปดูอยุธยาเมื่อครั้งยังเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตามครูมาได้เลยครับ ครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องการสถาปนาอยุธยานะครับ ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยามีรัฐของคนไทยกำเนิดอยู่แล้วหลายรัฐด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรล้านนา แคว้นละโว แคว้นสุพรรณภูมินะครับ แคว้นต่างๆเหล่านี้นักเรียนเป็นแคว้นโบราณนะครับ ยังคงมีเรื่องของอิทธิพลที่ส่งต่อมาถึงอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปกรรม ศาสนา การเมืองการปกครองเป็นต้นนะครับ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับ มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นในราวพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทรงขนานนามราชธานีแห่งนี้ว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณหนองสโหนบนเกาะเมืองอยุธยานะครับ จากแผนที่นะครับ เป็นแผนที่ที่ ชาวฝรั่งเศสได้สำรวจไว้ในปลายสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ต่อมาในเรื่องของแนวความคิดว่าพระเจ้าอู่ทองนี้เป็นใครมาจากไหนนะครับ จะมีแนวความคิดอยู่ ที่ครูจะยกมาในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ตีความจากทางโบราณคดี เราจะมาดูหลักฐานแรกนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นก็คือเทศนาจุลยุทธการวงศ์นะครับ กล่าวถึงพระเจ้าอู่ทองว่ามีพระราชบิดานะที่มีพระนามว่าเจ้าศรีวิชัยเชียงแสนนะครับ มีพระราชมารดาเป็นธิดาแห่งนครไตตึงนะครับส่วนหลักฐานที่สองนะครับพงศาวดารเหนือมีการกล่าวถึงนะครับพระเจ้าอู่ทองว่ามีเชื้อสายมาจากทางเหนือ แล้วก็มีการปกครองอยู่ที่เมืองฉะเชียงหลวง แล้วก็อพยพผู้คนมาที่สวรรคโลก และก็อยุธยาในภายหลังนะครับ ต่อมาหลักฐานการตีความจากทางโบราณคดีนะครับ หลักฐานแรกคือการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ พบว่าดินแดนแถบเมืองอยุธยาเนี่ยมีเมืองโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะครับ มีร่องรอยทางศิลปกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป พระปรางเจดีย์วัดต่างๆในบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดลพบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีเป็นต้นนะครับก็มีการเจริญเติบโตมาก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสร้างกรุงศรีอยุธยาเสียอีกนะครับประเด็นที่สองนะครับเรื่องของพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐมีการพูดถึงการสร้างพุทธรูปที่สำคัญในวัดพนัญเชิงนะครับในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งมีการสร้างก่อนจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึงยี่สิบหกปีนะครับพงศาวดารเหนือก็ได้กล่าวไว้เหมือนกันถึงเรื่องของพระเจ้าสายน้ำผึ้งตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับเอกสารทั้งสองฉบับนี้ช่วยยืนยันได้ว่า ศิลปกรรมที่เกิดขึ้นในวัดพนัญเชิงนี้มีมาก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกนะครับ นั้นภาพด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นภาพหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีการสร้างขึ้นก่อนจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึงยี่สิบหกปีนะครับ ต่อมานะครับเรื่องปัจจัยที่เอื้อต่อการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับหนึ่งเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับอยุธยามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของแหล่งน้ำซึ่งมีแม่น้ำหลักสามสายด้วยกันคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักนะครับซึ่งทำให้ทำการเกษตรได้ดีเนาะแล้วก็ปัจจัยที่สองนะครับเรื่องของการศูนย์กลางทางคมนาคมมีแม่น้ำสามสายหลักๆที่ไหลผ่านแล้วยังคงไม่ห่างไกลจากทะเลนะครับทำให้ศูนย์กลางทางคมนาคมอยู่ที่อยุธยาเป็นเมืองท่าเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งการค้านะครับ นักประวัติศาสตร์ให้แนวความคิดว่ามี ชนชาติต่างๆที่เข้ามาทำการค้าในอยุธยาเนี่ยถึงสี่สิบสองชนชาติด้วยกันนะครับปัจจัยที่สามนะครับเรื่องของความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ สภาพอยุธยาเป็นสภาพของเกาะมีแม่น้ำลำคลองล้อมรอบนะครับเป็นแนวป้องกันข้าศึกศัตรูได้อย่างดีเมื่อถึงฤดูน้ำหลากอยุธยาก็จะพ้นภัยจากข้าศึกนะครับ ข้าศึกมาตั้งล้อมเมืองไว้เมื่อน้ำหลากเมื่อไหร่ก็ต้องถอนทัพออกไปนะครับปัจจัยที่สี่เรื่องของช่องว่างทางการเมืองช่วงที่พระเจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นนะครับก็มีอาณาจักรขอมได้เสื่อมอำนาจลงจึงทำให้อยุธยาเจริญเติบโตและเฟื่องฟูขึ้นในนะครับในภายหลังเนาะต่อมาปัจจัยที่เอื้อต่อความเจริญรุ่งเรืองของอยุธยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะทางกายภาพทำเลที่ตั้งนะครับการรับอารยธรรมเดิมนะครับแล้วก็พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์ของอยุธยานะครับปกครองทั้งหมดสามสิบสามพระองค์ห้าราชวงศ์นะครับเริ่มตั้งแต่ปฐมกษัตริย์นั่นคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองไล่ลงไปจนถึงสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะครับเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งอยุธยานะครับหน้าที่ของกษัตริย์หรือ บทบาทของกษัตริย์ในสมัยอยุธยานะครับเป็นดั่งสมมุติเทพมีความสูงส่งและศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นหลักในการปกครองมีหน้าที่ปกครองนะบ้านเมืองขยายอาณาจักรคุ้มครองชีวิตดูแลทรัพย์สินราษฎรแล้วก็บำรุงพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรม หลักในการปกครองของพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นนะครับได้มีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั่นคือหลักของทศพิธราชธรรมทำให้กษัตริย์ใช้อำนาจโดยมีหลักธรรมกำกับพระองค์อยู่นะครับเป็นยังไงบ้างนักเรียนนะครับวันนี้ก็ได้เรียนนะครับได้รู้ถึงข้อมูลอยุธยาในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปวันนี้ครูมีนะภาพสวยๆมีบทเพลงเพราะๆนะเพื่อจะนำพานักเรียนก้าวข้ามทะลุมิติไปอยุธยานะครับเดี๋ยวเรียนตามครูมาพร้อมๆกันเลยนะครับตามมาเลยครับ
อยุธยานามเต็มว่ากรุงเทพ ทวารวดี ศรีอยุธยา สืบทวารวดีมีมา สืบประโวโยธยาศรีรามเทพนคร แห่งแรกอาณาจักรสยาม เริ่มนามคนไทยที่นี่ก่อน เครือยาชาติพันธุ์ประชากร ผสมเผ่าพระนคร กรุงศรีอยุธยา อยุธยาเมื่อสามพันปี อยู่ใต้วารีทะเลอ่าวไทย น้ำหลากจากดงพงไพรไหลจนถมเทเป็นทะเลโคลนตม โคลนตมถมดินเป็นดอน หมู่บ้านตั้งก่อนเป็นปฐม บนเส้นทางค้ามนาคมเมืองขังสังสมเป็นอยุธยา อยุธยาล้ำลึกดึกดำบรรพ์ สั่งสมสุวรรณภูมิมา อยู่บนเส้นทางการค้าโลกตะวันตกมาพบตะวันออกไป อโศกอเล็กซานเดอร์ สามก๊กเปิดโลกกว้างใหญ่ โลกการค้ากว้างทางไกลเหนือใต้ออกตก ยกถึงอยุธยา อยุธยาสืบทวารวดี จากลพบุรีป่าสักสืบมา สืบรามเกียรติ์สืบรามาเป็นอโยธยาศรีรามเทพนคร อโยธยามีก่อนสุโขทัย สุโขทัยมีทรัพยากร เครือข่ายการค้าข้ามสิงขรโขงสารวินร่อนลงอยุธยา อยุธยาหาลงระบาด ดังฟ้าฟาดน้องหาวตายหา โลกเก่าพังเพเวทนาสร้างโลกใหม่มาการค้าภาษาไทย ขุนแผนแทนฟ้าก่อดิน ก่อบ้านสร้างเมืองแปลงใหม่ ราชอาณาจักรสยามใน สุวรรณภูมิกรุงศรีอยุธยา อยุธยาเมืองท่านานาชาติ อำนาจควบคุมการค้า อ่าวไทยทะเลจีนจามปาอันดามันสมุทร สุดอ่าวเบงกอล โชดึกคุมทะเลจีนจาม จุฬาราชมนตรีข้ามสิงขร หุงทะเลอันดามันสัญจรสองมหาสาครกรุงศรีอยุธยา อยุธยานามเต็มว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา สืบทวารวดีมีมาสืบพระโวอโยธยาศรีรามเทพนคร แห่งแรกอาณาจักรสยาม เริ่มนามคนไทยที่นี่ก่อน เครือญาติชาติพันธุ์ประชากรผสมเผ่าพระนครกรุงศรีอยุธยา
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนวันนี้นะครับ นักเรียนคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ กับสิ่งที่ครูนำมามอบให้กับนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนติดตามชมคลิปถัดไปนะครับ ว่าครูจะมีอะไรมามอบให้กับนักเรียนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ